โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ patch ในอนาคตนะครับผมของเกม ROV นะครับที่จะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับนี่นะครับสำหรับอัปเดตใหม่ของ Raz จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเราสกิลนะครับผมโดน unit แต่ถ้าเกิดว่า unit ที่โดนนั้นน่ะ มันไม่ใช่ฮีโร่ใช่ไหมครับสกิลมันก็จะเด้งไปที่ฮีโร่ก่อนเสมอนะครับสกิลมันจะเด้งเด้งไปโดนฮีโร่ที่เอ่อถัดจากตัวละครนั้นนะครับเพื่อนๆต้องเลือกแบบว่าระยะการปาสกิลไปนะครับแล้วก็ระบบมันจะเด้งไปโดนตัวที่อยู่ใกล้เป้าหมายที่สุดนะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่เส้นนี้ มันก็จะไปโดนตัวตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่เส้นนี้มันก็จะเด้งไปโดนตัวข้างบนแบบนี้ครับ ตำแหน่งในการ ใช้สกิลนะครับผมมีผลต่อไอ้นี่มากนะครับการชิ่งนะครับผมการชิ่งของสกิลสองมากนะครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับระยะมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็การชิ่งเนี่ยชิ่งไม่ไกลมากนะครับชิ่งไม่ไกลมากแต่ก็ถือว่าเป็นการปรับใหม่ที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ Raz เนี่ยกดดันเลนได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายแบบว่าไม่อยู่เลนเราก็เคลียร์ creep ได้ไวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราสามารถว่า spam skill สองบ่อยขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับการปรับ Raz นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูระบบ rune กันนะครับผมว่าระบบ rune เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับระบบ rune นะครับผมจะสุ่มเกิดที่หน้า Dark Slayer นะครับหรือมังกรในช่วงนาทีที่สองนะครับผมแล้วก็จะไม่เกิดอีกนะครับหลังจากผ่านนาทีที่แปดเป็นต้นไปนะครับก็จะไม่ไม่สุ่มเกิด rune นะครับก็จะมีระบบ rune เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ระบบดอกไม้ไฟ สำหรับระบบดอกไม้ไฟนะครับผมจะเกิดตรงเลน Dark Slayer เสมอก็จะมีหน้าของดอกไม้ไฟฝั่งเรานะครับที่ตรงป่าฝั่งเรานะครับแล้วก็ป่าฝั่งศัตรูนะเกิดในช่วงนาทีที่สองเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับ rune เลยนะครับมันจะทำงานคล้ายกับสกิล ulti ของเพนนะครับแต่จะช้ากว่าเนาะดอกไม้ไฟเนี่ยมันพุ่งมันแบบว่าขึ้นไปข้างบนอ่ะแล้วค่อยลงมาข้างล่างนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบดอกไม้ไฟนะครับ นี่ครับระบบดอกไม้ไฟนะครับจะเกิดตอนช่วงนาทีที่สองเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะไม่เกิดอีกหลังจากนาทีที่แปดนะครับ ก็จะสกิลเหมือนเพนเลยนะครับระยะไกลมาก มีทั้งฝั่งเรานะครับแล้วก็ฝั่งเขานะแบบนี้นะครับปึ๊บยิงไปเลย แบบนี้นะครับ สำหรับระบบดอกไม้ไฟที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย ข้อดีหลักๆเลยนะครับคือทำให้เราแบบว่า เติมเติมไวขึ้นหรือว่าไป gank ง่ายขึ้น kill ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ข้อด้อยนะครับผมของระบบเนี้ยก็คือเราต้องแบบว่าระวังโดนดักนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบอีกฝ่ายเขาแบบว่ามาดักก่อนเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าดูดีๆนะครับ โอเคต่อมาที่ระบบ rune นะครับระบบ rune นะครับก็จะมีทางด้านของ สุ่มการเกิด rune นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ สำหรับ rune สีเหลืองนะครับก็จะเป็นการเก็บปุ๊บเราได้รับเงินนะครับผมได้รับโกเพิ่มขึ้น นี่นะครับได้เงินเยอะมากนะเยอะมากนะครับโอเคผมเก็บไปตอนช่วงสามนาทีนะครับเดี๋ยวรอดูว่า มันจะเกิดตอนช่วงไหนนะ rune ก็ cooldown หนึ่งนาทีแล้วก็นี้ rune มาเกิดตรงมังกรอีกแล้วนะครับ โอเคสำหรับ rune รอบนี้นะครับเป็น rune สีแดงนะครับสำหรับ rune สีแดงจะเป็นการลด cooldown นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ ดูเพื่อนๆสังเกตที่ cooldown นะครับ หลังจากเก็บไปปุ๊บ cooldown ก็จะโดนลดลงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหม cooldown skill ฮีโร่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ rune สีแดงเนี่ยถือว่าเป็น rune ที่ ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับตัวละครที่แบบว่า ต้องการใช้งานแบบ ulti บ่อยๆอะ รอบนี้เป็น rune สีน้ำเงินนะครับผมสีฟ้าสีน้ำเงินนะเราลองเก็บดูนะครับ โอเคหลังจากเก็บปุ๊บนะครับสีน้ำเงินจะเป็นการได้รับโล่นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ในเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ และจะ refresh หลังออกจากการต่อสู้นะ ก็คือถ้าเกิดไม่หมด สามสิบ สามสิบ วินาทีเนี่ยก็จะแบบว่า ไอ้นี่นะครับ refresh ได้ แบบนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าออกจากการต่อสู้นะครับโดยที่เวลายังไม่หมดก็จะได้รับโล่นะครับ สำหรับ rune สีฟ้าเนี่ยเหมาะกับพวกตัวแท้งนะตัวแท้งหรือไม่ก็ตัวแบบว่า assassin นะครับที่ต้องการแบบว่า ไปล้วงเขานะครับแต่ว่าบางเกินไปตอนช่วงต้นเกมอะ rune นี่คือแบบว่า ข้อดีเลยนะครับเป็นข้อดีของ สุดๆเลยนะสำหรับแบบว่า คนที่ต้องการแบบว่าจะทำเกมนะครับ สีเหลืองเป็นเพิ่มเพิ่มตังค์นะครับสีเหลืองเพิ่มตังค์ สีแดง จะเป็นการลด cooldown นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ลด cooldown อีก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะ แล้วก็สำหรับสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นการ ได้รับโล่นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดยังไม่หมดเวลาก็ refresh โล่เรื่อยๆนะครับ เมื่อออกจากการต่อสู้นะ โอเคนะครับสำหรับ rune นะครับผมเกิดทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากที่เก็บไปแล้วนะทางด้านของดอกไม้ไฟเนี่ย รู้สึกว่า จะ cooldown ในการเกิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งนาทีสามสิบวินะครับผมก็จะเกิด นี่ครับหลังจากครบแปดนาทีนะครับก็จะหายไป ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ดอกไม้ไฟ rune นะครับผม โอเคสำหรับข้อดีของ rune นะครับผมก็คือเมื่อเราเก็บเนี่ยจะทำการแบบว่าเพิ่มศักยภาพให้กับฮีโร่นะครับผมได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ข้อด้อยนะครับผมหรือว่าข้อเสียนะครับในการ ในการแบบว่าอัปเดตรอบนี้ ก็จะมีทางด้านของทำให้แบบว่าทุกคนเนี่ยโฟกัสทางด้านของ rune กันเยอะมากๆนะครับก็จะเกิดการบวกที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับแบบว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบว่าเอาตัวละคร late game มาเยอะเกินไปนะครับผมทำให้แบบว่าไม่มีตัวละครต้นเกมเนี่ยก็อาจจะโดนแบบว่า พวกตัวละครต้นเกมนะครับหรือว่าพวกตัวละคร เอ โอ อี เนี่ย กดดันในการแย่งชิงนะครับผมพื้นที่ในการเล่นไปได้นะครับได้ rune ยากขึ้นได้ดอกไม้ไฟยากขึ้นนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องแบบว่า โฟกัสในด้านของ การเลือกฮีโร่นะผมให้เหมาะสมกับ สมดุลทางด้านของตัวละคร ในทีมเราด้วยนะครับผมอัปเดตทั้งหมดนะผมก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย